มาเบิ้งซอสเด็ดพี่น้องไอ้เพิ่นเอิญมาพี่มาพี่เพิ่นว่า <laughs> โอ้ครับ เราบ่ายคนเดียวนี่นะครับตะบุเสานี่ นะครับคูโบต้าแล้วครับตึกตึกตึกอยู่ โอ้ยไอ้ไส้ปลายังโดดฮะ คุณน่ะ อุ้ย มาเบิ้งไอ้เพิ่นเอาบาทเดียวบาทเดียวว่าซั่น โอ้ยครับพี่ ดึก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  เพิ่นเอาใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นว่าซั่นบาทนี้ทีเด็ดว่าซั่น <laughs> บาทเดียว
เออพี่น้องเอ้ย
โอ้ยมันความสุขหลายพี่น้องมื้อนี้ นี่ครับไปเบิ่งไอ้เพิ่นครับ <laughs> บาทเดียวกูขึ้นเมื่อนอนเลยแล้ววะ โอ้ยไอ้ใส่มันใต้ได้ยังเนี่ย นี่ครับมาเบิ่งฝีมือไอ้ผมครับเอ้ยโอ้ย เอา บาทเดียวด้วยนี่พี่น้องสิไอ้เนี่ยอยู่บ่อุ้ยพูดนะ ปืดโอ้โห ปืดไอ้ใส่เต็มแห่ไอ้ยะเลย โอ้ยนี่ครับทีเด็ดพี่น้องเอ้ยหาใส่บ่ได้อีกแล้ว
เร็วเร็ว
เอิ้นเอาหมูมาหน่อยแม่
มาเด้อมากินปลาเด้อ
เออ ไอ้บอกมาเด้อว่าซั่น นี่ครับฟังนี้มันคานครับปุ๊บบับปุ๊บบับอยู่ สืบสาครับไอ้อยู่กับไอ้ครับมือนี้ โอ้ยคล่องผัดคล่องน้อยๆนึงก็จะได้สิปลดเบิด เต็มคล่องมาซั่นบาทเดียว <coughs> กูแน่นอนครับ มันคานขึ้นมาครับพี่นายพี่น้องป่าฮะ น้ำแห้งพอดี <laughs> ความสุขครับขนาดมือนี้ไอ้สวยปะ <laughs> ไม่อย่างที่ท่อได้ป่าคนเดียว <laughs> นี่ครับน้ำกำลังแห้งครับ นี่ครับบรรยากาศไอ้อ่ำที่ไทยให้เบิ้งครับ สามันมีสองตอนครับ เบิ้งบรรยากาศฝั่งนี้ สวยงามครับ นี่ครับ ทางเทิงมันเป็นอีกตอนหนึ่ง นี่ครับ โอ้ยฝั่งนี้ไอ้ไส้ฝั่งนี้แห้งป่าหลายพี่นะ โอ้ยครับน้ำ เอาไปเบิ้งไอ้เบิ้งปลดป่าครับ <laughs> โอ้ยครับคุณนะไอ้อ่ำที่ย่างไปได้อยู่นี่ จึ๊บจึ๊บโอ้ยบรรยากาศพี่น้องเอ้ยงอยอยู่เทิงภูเขาพี่ นี่ครับวิวสวยๆครับไอ้เพิ่นบอกว่ามาถ่ายวิวสวยๆแหมไอ้เพิ่นปลดป่าอยู่ โอ้ยมันดินดบดบดบอยู่อันท่อพญานาคคุณนะครับ แน่นอนครับมื้อนี้ เอาครับบักเขาบักแป้งกับบักยะคือบุลงมาซะ ถ้ากิน <laughs> โอ้ยให้อายหาให้กินมันแม่นแนวอยู่บ่นี่ <laughs> น้องลูกน้องน้องชายเพิ่นเอาถ่ากินฝีมือลูกพี่ว่าซั่น นี่ครับว่าไอ้สร้อยนะมันขาดแล้วเด้มื้อนี้ฮะ เอาไว้สูบเอาไว้สูบลงนี่เนาะ นี่ครับเอ๊ะเป็นสองหม่องครับสามครับผุนทั้งเทิงอีกอันหนึ่ง สามขยักครับพอตัวนั้นแห้งแล้วเขาก็ นี่ครับเอาเครื่องมาตั้งตรงนี้ หรือว่าซันเขาก็ถ้ามันน้ำบ่ไหลเขาก็เป้งลงครับนี่ เป้งลงมาครับพี่ นี่ครับ อันนี้ก็อีกพักหนึ่งครับ โอ้ขี้แต่มันขี้ตมเนาะไอ้สอยมันต้องได้คั้นเอาเนาะนะครับพี่น้องขี้ตมมันสไลด์ลง ต้องได้คั้นเอาปลาครับ โอ้ยยังบ่เร็วอยู่ เนี่ยครับน้ำสูบขึ้นมามันก็ขึ้นมาอยู่พี่ <laughs> อันนั้นก็เป็นห้องเพิ่นขุดไว้อีกห้องนึงครับสูบมาไว้ น้ำมันก็ไปเต็มอยู่พุ่นเบิด เวลาล้างตุ่นล้างตู่เขาก็มาล้างอยู่นี่ครับ ขึ้นจากหนองมาก็มาล้างโอ้ไปเบิ่งอยู่อันปากท่อครับพุ่นอ่ะ มันกระโดด นะพี่น้องมีตัวใหญ่ครับส่วนมากที่เป็นปลาตะเพียนครับปลาตะเพียนหลายกับปลาดุก <laughs> มาเบิ่งหน้าใส่อายเพิ่น <laughs> นี่ครับถ้าขึ้นมาก็จะขึ้นว่าสิรอดได้ครับพุ่น <laughs> ใส่ใส่ไปครับสูบแต่เมื่อคืนนี้ครับ <laughs> ยามมื้อเช้าเพิ่นยามมื้อเช้ายังงมอ้าวดอนปุ๊บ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  นี่ครับเอาครับผม คลิปนี้เอาบรรยากาศสวยๆมาฝากครับหาอยู่หากินครับตามวิถีชีวิตแบบบ้านๆครับ สวัสดีครับ